สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไมลี่ก็ได้เฮ็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง นี่ ปูพื้นนี่ พี่น้องเห็นไหมเอ่ย ที่เป็นกระสอบเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะ มันเป็นเปลือกไม้เลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ เปลือกไม้มาปูนี่ ปูทางยาง เปียกไม้มาปูทางยาง นี่ ปูได้แล้ว เครื่องหนึ่ง นี่โซนทางนี้ก็บ่ทันได้ปูเที่ย ปีที่แล้วเขาก็ได้ปูเนาะค่ะเนาะ ต้องปูทุกปีค่ะพี่น้อง เวลาเขาย่างมันค่อยบ่อั่นสกปรกนำ แล้วก็มันเฮ็ดให้สวนของเขาสวยงามนำเด้ค่ะพี่น้องนี่ โซนทางนี้เป็นปูแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งงามขึ้น เบิ่งโซนทางนี้เห็นบ่ แตกต่างกันบ่ นี่ นี่ละเขาก็เสียมาปูโซนทางนี้ไปที่นี่ แต่ว่าน่าสิบ่พอดอกค่ะพี่น้อง มันเหลืออยู่สามกระสอบนึงต้องไปซื้อมาอีกไหม นี่เพราะว่าโซนทางนี้ นี่ เหลือโซนทางนี้น่าจะบ่พอ น่าจะขาดอยู่จากสองถุงนี่ละเดี๋ยวลองลองปูเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสิได้ฮอดใส่ เปียกไหมค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นสิเอาโตไม้ไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดอีหยังเสียเพิ่นเอา เพิ่นจะนี่เปียกมันเพิ่นสิเอาถิ่มบ่คะพี่น้อง มาที่นี่ นี่ มันก็สิมีเพิ่นสิเอามาขายนำค่ะพี่น้องนี่ นี่เพิ่นก็บ่ถิ่มดอกเพิ่นก็เอามาเฮ็ดขายแล้วบริษัทเพิ่นก็ฉลาดอยู่เพิ่นก็เอาแก่นไม้ไปเฮ็ดบ้านเฮ็ด กระท่อมเฮ็ดหยังไป แต่ว่าเปลือกไม้นี่เพิ่นก็บ่ถิ่มเพิ่นก็มาขายสำหรับพวกเฮ็ดกาเต็นท์พวกเฮ็ดสวนนะคะเนาะเป็นหม่องย่าง เป็นดินตัวนี้ ไปเลยก็สิเท เท เดี๋ยวก็สิเอามือเกลี่ยเกลี่ย ให้มันทั่วเนาะค่ะเนาะหม่องเที่ยวยางนี่แหละ นี่ เดี๋ยวอยู่สองถุงพี่น้องเดี๋ยวขอตัวทำก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องบ่พอดอก บ่พอไปซื้อมาอีกไหมหาถุง แต่ว่าเราก็ต้องการใส่แค่สองถุงหรือบ่ซั่นก็สามถุง เราบ่ได้ต้องการหมด แต่ว่าซื้อมาเพียซื่อๆ ตรงนี้ก็เทไปบางๆอีเทลงทับอีกไหมรอบหนึ่ง นี่ เทลงบางๆนึงก็สิเทมันหนากว่านี้หน่อยหนึ่งนี่ทางนี้ก็ต้องใส่ไปอีก อืม ทางนั้นอีก ทางนั้น ก็ยังบ่ทันได้แล้ว เดี๋ยวเฮ็ดต่อเนาะค่ะเนาะ ในที่สุดก็เสร็จแล้วจ้า ค่ะพี่น้องหลังจากที่เขาเทอันลิ้นมุดหมายถึงว่า เอ่ออหย่างอะเปียกเปียกไหมไหมคะพี่น้องเปียกเปียกเปียกไหมทางยางนะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็ได้มาปลูกนี่ค่ะพี่น้อง ถั่วแลนเตาจ้า ปลูกทิ้งไว้เมื่อกี้นี่ก็ได้ เอ่อแยกต้นกล้าพริกเนาะค่ะเนาะ นี่ แยกต้นกล้าพริกมันยังต้นน้อยอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าแยกออกมา เอ่อ อันนี้ก็สิเอากลับขึ้นไปไว้ในบ้าน มัน มันยังน้อยอยู่นะคะเนาะเอากลับขึ้นไปไว้ในบ้าน ให้มันใหญ่เพราะว่าซุ้มที่เป็นเมล็ดอยู่บ่ทันได้แตกก็มี อันนี้ก็เป็นซุ้มที่เฮาแยกไปเมื่อกี้นี่ นี่ แยกมาแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ล่ะเป็นมะเขือ มะเขือเปราะด้วยอืม นี่แยกออกมาเขาสิได้ งามเร็วนะคะเนาะคิดว่านะ อันนี้ก็เป็นสลัดที่เขาแยกกันมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะนี่ ว่าสิลดเอิ้นฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดมื้อนี่ เดี๋ยว ปลูกเอิ้นถั่วแระถั่วแลนเตาเสร็จแล้วเดี๋ยวสิไปเอาฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดมาลดเพราะว่า ก็รู้สึกว่าเขาเริ่มติดแล้วล่ะค่ะพี่น้องเริ่มติดละ ก็จะให้ อาหารเขานิดนึงนะคะเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็น เอ่อผักอยู่ในบ้านผักเนาะค่ะเนาะนี่ ก็ ผักก็ขึ้นลายนะคะพี่น้องรู้สึกว่าขึ้นลายเพราะว่านี่ก็ได้หดจุลินทรีย์เอ่อฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะพี่น้องนี่สิได้กินอยู่ดอกบ่ตายหรอกค่ะพี่น้องค่ะนี่ เริ่มจะโตแล้วในบ้านผักเรา เริ่มจะโตแล้วจ้า นี่แหละค่ะพี่น้องคะ อ่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตสวนผักน้อยๆหน้าบ้านให้ได้เบิ่งกันว่าเฮ็ดอีหยังแน่แล้วเนาะค่ะเนาะ มีก็เป็นต้นหอมเฮาก็กินแล้วเฮาก็เอา หากเขามาเสียบไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็นี่ ก็เริ่มแตกคือกัน เริ่มโป่งคือกันแล้วก็เป็นพวกหัวหอมที่เฮาเอาเสียบนี่ก็นี่ค่ะ เริ่ม จะแตกยอดมาเหมือนกัน ทุกอย่างกำลังสวยงามจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าปลูกข้างนอกบ่ได้เนาะค่ะนอกก็ปลูกได้ค่ะเฉพาะในบ้านเพราะว่ามันยังหนาวอยู่ค่ะพี่น้องมื้อเช้านี่ก็ติดลบสององศา อืมพูละอีกประมาณเดือนกว่าพูละค่ะพี่น้องค่ะ อีกประมาณอีกเดือนกว่าค่อยสิปลูกผักได้เนาะค่ะเนาะอันนี้เราก็ค่อยๆเฮ็ดไปอยู่ในบ้านผักเขาปลูกผัก กาบเมล็ดไว้ทีละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย